สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูแอ้ KASINA สอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์กันนะคะ ยามเย็นโพเพรพีตากพระออมแบบนี้นะคะ กับนะคะคอนเทนต์ที่ค้างคากันเอาไว้นั่นก็คือ สาม เคล็ดลับ เอ้ยสามอาวุธลับนะคะในการทำออนไลน์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ที่เซฟเฮาส์เหมือนเดิมนะคะ จัดปาร์ตี้กันด้วยนะ จัดปาร์ตี้การกินขนมกันนะคะ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ใครที่นะคะ อาจจะช่วงนี้เดินทางกันอยู่นะคะ หรือว่านะคะอยู่ที่บ้านกันทักทายกันได้นะคะ กับสามอาวุธลับในการทำออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านสวนเหมือนเดิมนะคะ เพื่อ ยามเย็นแบบนี้เนาะ วันนี้นะคะมีเด็กเล่นทรายเล่นดินให้โชว์ให้ดูด้วยนะคะ เด็กเล่นทรายเล่นดินนะโชว์ให้ดูด้วย
เต็มเลยตาย
อ่าอยู่ในขวดเต็มเลยนะ เรามาเที่ยวกันนะคะ เที่ยวเล่นกันแล้วก็มาจัด ปาร์ตี้กันนะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็นะมีเวลาว่างในช่วงเย็นแบบนี้นะคะ ก็เลยเอาสามเคล็ดลับนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ฝากแชร์กันออกไปด้วยเนาะ เสียงครูชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย อ่าโอเค เสียงชัดเจน สามอาวุธลับนะคะ ในการทำออนไลน์ไลน์ไลน์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอ แชร์ก่อนเนาะ ขอแชร์นิดนึง ใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์กันออกไปด้วยนะคะ อาจจะช่วงนี้มันเป็นช่วงเย็นๆเนาะ หลายๆคนก็อาจจะแบบ เริ่มไปออกหาซื้อข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะไม่ได้แบบอยู่บ้านดูนะ คอนเทนต์นะคะ แต่ว่า สามารถมาดูย้อนหลังได้เนาะคะ ก็ฝากแชร์กันไปด้วย กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ นะคะ สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ เรื่องของออนไลน์เนี่ยครูก็ได้บอกแล้วนะว่าจะทำเป็นคอนเทนต์ให้นะคะ ซึ่งเราทำมาสามตอนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะคะ อาจจะดูวุ่นวายไปสักนิดนะ <laughs> แต่ว่า ก็นะบรรยากาศฟีลลิ่งธรรมชาตินะคะ เผื่อว่าพวกเราเนี่ยอยู่บ้านกันเราก็อยากจะแบบว่าได้รับบรรยากาศธรรมชาติบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่ะ มาเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์กันออกไปนะคะ แล้วก็ทักทายกันได้นะคะ สามอาวุธที่จะใช้ในการทำออนไลน์นะคะ ซึ่งครูก็เป็นเอามาจากประสบการณ์จริงๆของครูเองนะคะ ซึ่งทำออนไลน์มาแล้วหลายปีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ทำทั้งออนไลน์แบบขายของธรรมดา ทำทั้งออนไลน์สร้างตัวตนนะคะ ดังนั้นก็เลยสรุปมาให้เพื่อคนที่ถามกันเข้ามานะคะ หรือว่าคนที่อาจจะอยากมีอาชีพในการทำออนไลน์นะคะ หรือว่าขายของออนไลน์ หรือว่าเรามีอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราอยากจะทำออนไลน์เนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ซึ่งนาครูก็จะสรุปมาให้นะคะ เป็นสามอาวุธลับที่เราจะต้องมีในระยะเริ่มต้นเริ่มแรกนั่นคือนะคะ <laughs> โอเคไปเล่น <laughs> นะในระยะเริ่มแรกนะคะนั่นก็คือข้อแรกนะคะ อาวุธที่เราจะต้องมีอย่างแรกนั่นก็คือคอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์คืออะไรคะคอนเทนต์ก็คือบางคนก็จะเข้าใจว่าคอนเทนต์คือคลิปวิดีโอนะคอนเทนต์คือบทความนะคะคอนเทนต์คือโอเคไปเล่นนะคะเดี๋ยวมีจะสอนนักเรียนเนาะโอเคเนาะ นะคอนเทนต์คือบทความคอนเทนต์คือคลิปวิดีโอคอนเทนต์คือสิ่งที่ เราเนี่ย หรือบทความหรือคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์เนี้ยคือบางคนก็จะเข้าใจว่านั่นคือคอนเทนต์แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์จริงๆอ่ะมันคือเรื่องราวที่เรากำลังบอกกับคนว่าเราทำอะไรเราขายของอะไรนะคะก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเนื้อหานะคะคอนเทนต์ก็คือเนื้อหานะคะเรื่องเล่าเรื่องราวนะคะต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปเล่นตรงโน้นก่อนเดี๋ยวพี่จะบอก ไม่กินค่ะ เดี๋ยวเราหนีก่อนนะ นะก็คอนเทนต์เดี๋ยวหนีเด็ก <laughs> เด็กแบบแอบวุ่นวายนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่าเราเขาจะเข้าเนื้อหาแล้วนะคะแต่ก็สนุกดีนะคะเพราะว่าเรามาจัดปาร์ตี้กันนะคะกับหนูดวงใจนะคะอ่ะเดี๋ยวไม่ให้เด็กเล่นไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่เป็นไรนะ อ่ะคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์ก็คือเรื่องเล่านะเรื่องอ่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่ามันก็คือเนื้อหานะคะบทความนะคะ
เอาขนมอะไรดีคะ
ไม่ค่ะไป เนื้อหานะคะบทความนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นเนื้อหาที่เราต้องการจะนำเสนอกับคนนะคะว่าเราขายของอะไรนี่ทำไมวันนี้ครูไม่เห็นข้ออ่าเห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ มันเห็นหรือเปล่าเอ่ยคอมเมนต์ คอมเมนต์เห็นไหมเนี่ย อ่ะทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> นะ Facebook เป็นอะไรอีกแล้ว มีใครคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะหรือว่ามันสัญญาณไม่โอเคนะยามเย็นโพรเพรผีตักพระอ้อม <laughs> นะก็นะคอนเทนต์ก็คือนะคะเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าเป็นบท ที่เราเนี่ยอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรเราขายอะไรนะคะอย่างเช่นว่าในเพจของครูแว่นะคะก็จะเป็นเรื่องของความรักใช่ไหมคอนเทนต์ของครูก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสุขใช่ไหมอ่าคอนเทนต์ของครูเนี่ยโดยหลักๆนะไม่ได้เกี่ยวกับออนไลน์สักเท่าไหร่นะแต่ว่าครูอยากจะสอน เรื่องของเอาประสบการณ์ของการทำออนไลน์เนี่ยมาแชร์ให้กับคนที่อยากจะสนใจในการทำออนไลน์เพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาครูก็เลยเอามาแชร์ให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่ว่าเนี่ยนะคะมันก็คือเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้กับผู้คนนะบางคนอาจจะขายของนะเป็นสินค้าก็ต้องมีคอนเทนต์ว่าเราเนี่ยขายอะไรนะสินค้าของเราคืออะไรอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเป็นคอนเทนต์แล้วทีเนี้ยคอนเทนต์นะคะ ก็มันไม่ได้มีเฉพาะว่าเราจะต้องเป็นคลิปวิดีโอเราต้องเป็นไลฟ์เราจะต้องเป็น เป็นบทความแต่เราเนี่ยต้องเอาคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยมาทำนะมาทำเป็น อาวุธที่ ที่ทรงประสิทธิภาพในยุคนี้นั่นก็คือนะคะ โซเชียลมีเดียนะข้อที่สองนะคะอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพก็คือโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าเราจะทำใน Instagram นะเราจะทำใน ในเอ่อ Facebook ใน YouTube ก็ตามนะคะนั่นแหละเราเอาคอนเทนต์ของเราอะค่ะเข้ามานะทำเป็นเนื้อหาที่ที่เราจะนำเสนอนะคะในโซเชียลมีเดียนะอ่าน้องขิมสวัสดีค่ะมีดวงใจดวงใจมาป่วน <laughs> ดวงใจมาป่วน น้องฝ้ายสวัสดีค่ะนะคะอ่าเราเข้าใจแล้วเนาะคอนเทนต์ก็คือเรื่องราวหรือว่าเนื้อหาที่เราต้องการจะนำเสนอไม่ว่าเราจะขายตัวเองคือสร้างตัวตนขายของขายสินค้าเราก็ต้องมีคอนเทนต์นะคะมีคอนเทนต์เนาะในการที่เราจะเอาไปนำเสนอนะคะแล้วไอ้คอนเทนต์ที่ว่าเนี่ยมันก็จะไปอัดอยู่ในรูปแบบของไลฟ์วิดีโอใช่ไหม วิดีโอแล้วก็บทความต่างๆนะคะที่เราจะเห็นนะตามหน้าเพจต่างๆหรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆใน YouTube อะไรก็ตามซึ่งเราเอาคอนเทนต์เหล่านี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอ ทำเป็นไลฟ์นะทำเป็นบทความนะต่างๆใช่ไหมเป็นรูปเป็นบทความเป็นอะไรเนี่ยคือเราการที่เราเอาคอนเทนต์ หรือว่าเนื้อหาหรือว่า voice คือ voice คือเสียงของเราที่เราต้องการจะบอกว่าเราขายอะไรเราต้องการจะนำเสนอเรื่องอะไรเราคือใครนั่นแหละคือเอาไปใส่ไว้ในรูปแบบของคลิปวิดีโอไลฟ์สดหรือว่าจะเป็น บทความก็ตามนะคะเราก็เอาไปใส่ไว้ในนั้นใช่ไหมอ่ะมีใครเข้าใจมั้งเนี่ยเข้าใจพิมพ์มานะคะใครมาดูย้อนหลังก็พิมพ์ได้นะคะพิมพ์มาว่าถ้าใครเข้าใจกดหนึ่งนะคะคอนเทนต์คืออะไรนะเข้าใจกดหนึ่งนะคะกดหนึ่งมานะคะจะได้รู้ว่าณตอนนี้เราได้หรือเปล่า <laughs> เรายังคงอยู่กันหรือเปล่านะเพราะว่ามันแบบสัญญาณสงสัยสัญญาณมันจะน้อยมากเลยใช่ไหม <laughs> สัญญาณมันน้อยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเดี๋ยวครูขอดูนิดนึง หรือว่าต้องเอา Wi-Fi <laughs> สงสัยสัญญาณมันจะไม่ดีใช่ไหมอ่ะพิมพ์หนึ่งมาเนาะอ่านะน้อง ปา ปานชนิดพิมพ์หนึ่งเนาะ อ่านะมีใครชมกันอยู่นะคะมีใครชมกันอยู่สงสัยสัญญาณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พิมพ์หนึ่งมาเข้าใจนะว่าคอนเทนต์คืออะไรเนาะคอนเทนต์คือเรื่องราวที่เราจะนำเสนอไม่ว่าเราจะอยากสร้างตัวตนก็ตามหรือว่าเราอยากจะขายสินค้าเราก็เอาสิ่งความรู้หรือว่าข้อมูลเหล่านั้นน่ะมันคือข้อมูลนั่นแหละเพื่อมาทำเป็นคอนเทนต์และคอนเทนต์มันไปอัดในรูปแบบอะไรได้บ้างมันก็คืออัดในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะไลฟ์แบบนี้ไลฟ์แบบที่ครูไลฟ์เนาะแล้วก็ไปอัดในบทความก็ได้หรือว่าจะเป็นรูปคำคมอะไรต่างๆนะแล้วแต่ว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบไหนแต่ว่าใน ออนไลน์ในเพจในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันต้องมีคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอไอ้ส่วนพวกวิดีโอไลฟ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่เราจะเอาคอนเทนต์เนี่ยออกไปส่วนนะคะ อาวุธที่สองนะ แล้วพอเรามีคอนเทนต์แล้วเนี่ยเหมือนกับสินคอนเทนต์เราคือ คือเนื้อหาที่เราจะโฆษณาถูกไหมแล้วเราก็เอาไปใส่ในใบปลิวเอาไปใส่ในวิดีโอเอาไปใส่ใน คลิปในไลฟ์อะไรแล้วเนี่ยแล้วเราจะเอาไปแจกที่ไหนอ่านะข้อที่สองนะคะพิมพ์สองมาค่ะสองก็คือเราจะเอาไปแจกที่ไหนบ้างนะคะก็อย่างเช่นว่า YouTube นะ YouTube ใช่ไหมแล้วก็คลิปวิดีโอก็ไปไว้ใน YouTube ใช่ไหม Facebook นะ Instagram นะเดี๋ยวนี้ก็มี TikTok นะที่มาเต้นกันอะไรอย่างนี้นะคะ TikTok นะอย่างนั้นก็เป็นคอนเทนต์ที่อาจจะนำเสนอตัวตนของตัวเองไปนำเสนอแบบความบันเทิงเป็นการประกาศ brand awareness ก็คือประกาศตัวเองนะออกไปนะอันนั้นก็ TikTok ก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะชอบ cover เพลงก็เอา cover เพลงไปเป็นคอนเทนต์ของตัวเองเงี้ยนะคะก็ได้แต่ว่าคอนเทนต์ที่ดีที่สุดก็คือคอนเทนต์ของการให้ความรู้ให้ความรู้ในเรื่องอะไรให้ความรู้ในสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราต้องการจะ จำหน่ายออกไปให้ความรู้ในสิ่งที่เราขายเช่นว่าเราขายครีมเราขายอะไรก็ตามขายสินค้าเราต้องให้ความรู้ในเรื่องของสินค้าต่างๆที่เราจำหน่ายนะนั่นแหละก็คือคอนเทนต์ที่เราควรจะมีและเราก็เอาไปอัดไว้ในรูปแบบต่างๆและข้อที่สองก็คือโซเชียลมีเดียนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อะไรต่างๆเราเอาไปไว้ตามที่ต่างๆก็คือเหมือนกับว่าไปฝากไว้ที่ YouTube เพื่อแจกใบปลิวของเราไปฝากไว้ที่ Facebook เพื่อแจกใบปลิวของเราใครเข้าใจแล้วว่าข้อสองคืออะไรก็พิมพ์สองมาจ้านะพิมพ์สองมาฝากแชร์กันด้วยนะมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ย เป็นประโยชน์มากๆสุดๆเลยนะ นะเขาเล่นเขาสอนกันแพงมากเลยนะครูเอามาสอนให้ฟรีเนี่ยนะคะอ่ามาสอนให้ฟรีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราเอาไปไว้นะแล้วครูจะบอกความลับว่า สิ่งที่มัน work มากที่สุดในยุคนี้นะคะก็คือนะ คือไลฟ์ Facebook นะมันที่ไหนที่มีคนเยอะๆที่นั่นจะทำให้เราสามารถขายสินค้าได้นะไลฟ์ Facebook เนี่ยเป็นอะไรที่ปิดการขายได้ดีที่สุดนะไลฟ์ Facebook นะคะปิดการขายได้ดีที่สุดส่วน TikTok เนี่ยมีคนตามเยอะๆๆๆอะไรเงี้ยนะคะครูก็ยังไม่เคยทำในตลาดใน TikTok แต่ว่ามันสามารถประกาศตัวเองออกไปได้เยอะมากนะคะส่วน YouTube เนี่ยก็เป็นที่ที่สำคัญที่คนจะ search หาวิธีการแก้ปัญหาของเขาเพราะฉะนั้นเราขายสินค้าอะไรจงเอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยที่สำคัญที่สุดคอนเทนต์ของเราคือคอนเทนต์ที่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆได้เช่นเราขายสินค้า แล้วสินค้าเราเนี่ยไปแก้ปัญหาอะไรให้เขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ข้อสองมาถ้าเข้าใจแล้วว่าโซเชียลมีเดียคืออาวุธที่สองนะก็เนี่ยเลือกเลยว่าเราอยากจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น YouTube เป็น Instagram ต่างๆนะคะในธรรมชาติของมันก็จะแตกต่างกันอย่างเช่น Instagram ก็จะชอบเรื่องรูปนะใน YouTube ก็จะชอบเป็นคลิปวิดีโอใน Facebook ก็จะชอบเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยนะเราก็เลือกนะแพลตฟอร์มนะคือเป็นอาวุธอันที่สองนะคะให้กับเราว่าเราจะเอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปใส่ไว้ที่ไหนนะ แล้วในคอนเทนต์ของเราเนี่ยถ้าเราให้ความรู้ให้การแก้ปัญหาเขาไปได้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้ขายของไปในตัวด้วยนะคะอย่างเช่นแบบเอ้ยฉันขายสบู่หน้าใสคนที่ไม่มีเป็นปัญหาแบบหน้าไม่ใสเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นชอบมาตากแดดแบบครูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถที่จะหน้าใสได้ด้วยการใช้สบู่แล้ววิธีการแก้ปัญหาในการที่จะหน้าใสได้คืออะไรก็บอกเขาไปนะคะก็จะนี่ก็จะเป็นการเหมือนโฆษณานะคะให้ความรู้ไปด้วยแล้วก็โฆษณาข้อมูลของเราสินค้าของเราไปด้วยนะคะอ่ะพิมพ์สองมาค่ะพิมพ์สองมาใครที่มาดูย้อนหลังนะคะฝากแชร์กันไปด้วยนะคะเป็นประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะแชร์ออกไปแล้วก็ มีส่วนร่วมในการคอมเมนต์มาด้วยนะคะมาอาวุธข้อที่สามนะคะไปแล้วแดดจะหายและแสงจะหมดแล้วนะ อาวุธข้อที่สามนะคะก็คือ อันนี้สำคัญมากเป็นสิ่งที่เราต้องมีนะคะหลายๆคนถามกันเข้ามาว่าจะทำออนไลน์ยังไงดีหลายๆคนถามกันเข้ามาว่าจะเริ่มทำยังไงดีนะคะข้อที่สามก็คือ ความกล้า <laughs> ความกล้านะคะถ้าเราไม่เริ่มนะทำนะคะถ้าตอนนั้นครูไม่เริ่มที่จะกล้ากดปุ่มไลค์ปุ๊บนะจะไม่มีเพจครูแอ้ กสิณาสอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตในวันนี้และจะไม่ได้มาให้ ประโยชน์ต่อผู้คนในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อที่สามอาวุธลับในการทำออนไลน์ของเราไม่ว่าเราจะขายของ ไม่ว่าเราจะ ทำเพื่อสร้างตัวตนของเรานะ ต่อยอดไปเป็นการขายออนไลน์ไปเป็นโค้ชเป็นครูอะไรต่างๆก็ตามสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือความกล้าค่ะ บางคนบอกว่าอยู่ใน comfort zone เนาะ ไม่กล้าเลยนะไม่กล้าแม้กระทั่งว่าฉันจะขายอะไรฉันไม่รู้ฉันไม่มีไอเดียนะสิ่งที่เราขายที่เราเห็นที่เรามีงานอดิเรกเล็กๆบางคนขายกิฟต์ โอ้ขายกิฟต์ก็ได้เดือนหนึ่งหลายหลายพันอย่างเงี้ยมันก็ยังดีไหมที่เราขายแล้วเราได้เงินเพิ่มจากเดิมมา ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ขายแค่ของเล็กๆน้อยๆของกินฉันตำน้ำพริกเก่งช่วงนี้โควิดฉันเลยเอาน้ำพริกฉันมาขายความกล้าที่จะขายความกล้าที่จะทำนะมันเป็นสิ่งที่นะคุณจะต้องมีเป็นอาวุธข้อที่สามถ้าไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าแม้กระทั่งว่าโพสต์ว่าเรามีอะไรนะสินค้าอะไรนะเราบอกว่าเราทำน้ำพริกเก่งสมมุติ เราก็โพสต์ว่าเราเนี่ยฉันทำน้ำพริก น้ำพริกของฉันเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรบ้างมีใส่ พริกที่ออร์แกนิกที่ฉันปลูกเองนะแล้วมันเออขายน้ำพริกบ้างดีกว่า <laughs> นะแล้วกินแล้วแบบว่าได้วิตามินอะไรต่างๆนานาแล้วฉันขายเนี่ยใครอยากจะซื้อบ้างเนี่ยก็คือความกล้าที่จะขายแล้วนะหรือว่าเราอยากจะให้ข้อมูลให้คุณค่านั่นก็คือความกล้าที่เราจะต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธข้อที่สามก็คือความกล้านะคะที่เราจะทำนะอย่าไปแบบ เออเฮ้ยไม่กล้าว่ะ ทำไปแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะก็แค่กล้าที่จะออกมาว่าเราขายอะไรเราทำอะไรหรือว่าเราเนี่ยมีความรู้เรื่องไหนเรากล้าให้ความรู้ในสิ่งนั้นๆนะก็ถือว่าเป็นความกล้าแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ใครที่อยากจะสร้างตัวตนใครที่อยากจะขายของออนไลน์นะครูให้การบ้านไปนะคะว่า เราลองไปเขียนซิว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร สินค้าของเรามันแก้ปัญหาอะไรได้เช่น ขายน้ำพริกยุคโควิดแบบนี้ออกจากบ้านไม่ได้มาซื้อน้ำพริกตุนเอาไว้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเขียนมันออกมาแล้วเอาไปโพสต์นะจะเป็นโพสต์ Facebook ส่วนตัวก็ได้อย่างบางคนบอกว่าไม่ได้เปิดเพจนะจะเอาเป็น Facebook ส่วนตัวขายได้ไหมขายได้แต่ว่าถ้าเราจะมองธุรกิจระยะยาวนะ เพจนะคะเพจจะดีดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจแต่ถ้าเกิดว่า เราบอกว่าเอ้ยเราขายไปก่อนเราขอลองก่อนก็ทำใน Facebook ส่วนตัวได้นะคะแล้วไม่ต้องไปกลัวนะคะบางทีบางคนกล้าแบบไม่กล้าเนาะทำไปแล้วตอนแรกครูก็แบบว่าตอนที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยครูอยากจะขายของอ่ะขายกำไรเนาะใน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  Facebook เนี่ยครูขายไปแล้วครูกลัวกลัวว่าเพื่อนครูจะว่านะตอนแรกนะไม่มีความกล้าก็กลัวเพื่อนจะว่า แต่จำเอาไว้ว่าจากประสบการณ์ที่ครูทำมาอย่างยาวนานเลยนะทั้งการขายของธรรมดาและการสร้างตัวตน เพื่อนเราไม่ใช่ target ไม่ใช่ลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นอย่าได้แคร์ว่าเพื่อนเราจะคิดยังไงนะเพราะฉะนั้นจงใช้อาวุธข้อที่สามนั่นคือความกล้านะคะและแถมท้ายความกล้านั้นคือต้องทำสม่ำเสมอด้วยนะจะโพสอะไรก็ตามนะทำให้มันสม่ำเสมอเกี่ยวกับสินค้าของเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะว่าเราขายของอะไร ก็มันต้องขายถูกไหมแต่ว่าขายของเราให้มันเนียนๆก็คือเราบอกสรรพคุณน้ำพริกของเราเราบอกสรรพคุณสบู่ของเราเราบอกสรรพคุณงานของเราที่เราทำหรือว่าเราบอกว่ามันแก้ประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์อะไรต่อผู้คนในงานที่เราทำมันแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนได้ เราให้ประโยชน์กับเขานะเขาไม่รังเกียจเราหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่สามอาวุธข้อที่สามใครเข้าใจอาวุธข้อที่สามพิมพ์สามมาค่ะ ก็คือความกล้าและความสม่ำเสมอนะกล้าแล้วต้องทำให้มันสม่ำเสมอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ครูมาให้สามอาวุธลับนะในการทำออนไลน์เริ่มต้นเลยนะในการทำออนไลน์เพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะ ช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อันนี้เน็ตมันอาจจะแบบช้านิดนึงนะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปด้วยนะคะเพื่อนะช่วยให้คนอื่นนะที่อยากจะทำออนไลน์ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยครูให้แบบตั้งแต่แบบระดับ baby เลยนะระดับเริ่มต้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไป ใช้ประโยชน์ได้นะไปหาว่าสินค้าเราแก้ปัญหาอะไรได้แล้วเขียนมันออกมาและเอาไปทำในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในการเขียนเขียนมันสั้นๆยาวๆอะไรก็แล้วแต่เราเลยเขียนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ถ้าเราไม่เริ่มกล้าทำตอนนี้เราก็จะไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาไปได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเริ่มเขียนไปได้แล้วเดี๋ยวเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะอย่างครูเนี่ยกดไลค์ปุ๊บอันครั้งแรกเลยไม่มีคอนเทนต์ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยแต่ครูกดไลค์ปุ๊บเลยนะไม่ได้มีอะไรเลยนะไม่ได้เป็นเพจอย่างที่ทุกวันนี้เราเป็นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ใช้อาวุธเนี่ยแหละก็คือการหาคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดการหาคอนเทนต์ที่เราจะให้คุณค่ากับผู้คนสินค้าของเราแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนได้และเอามาไว้ในโซเชียลมีเดีย นะเอามาไว้ในโซเชียลมีเดียแล้วก็กล้าที่จะทำและทำมันสม่ำเสมอสามอาวุธนี้ถ้าเราทำมันจะได้และถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะแล้วก็ฝากแชร์กันไปด้วยถ้าเกิดแบบสนใจกันนะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันมาด้วยว่าเฮ้ยชอบนะแบบอยากได้ความรู้อีกก็ทำได้เลยนะคะก็จะได้ทำให้ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำเรื่องของออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ bye bye กันไปก่อนยามเย็นแบบนี้นะคะ bye bye ค่ะ